ยอดขาย เก้าล้านสองแสนบาทใน สามสิบ วันบน TikTok ทำได้ยังไง คลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟัง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ขายของบน TikTok มานาน แต่ว่าไม่ปังสักทีนะครับ มีสินค้าเป็นของตัวเองนะครับ แต่ทำยังไงก็ขายไม่ค่อยได้นะครับผม ฟังคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังนะครับ หลายคนถามว่าการที่จะมียอดขายหลัก เก้า ล้าน สิบ ล้านต่อเดือนเนี่ยต้องยิง ad เยอะไหมต้องเต้นไหมหรือต้องลงคลิปทุกวันแบบบ้าคลั่งเลยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่เลยครับ ยอดขายวันนี้นะครับไม่ได้เกิดจากโชคครับและไม่ได้เกิดจากคลิปที่ไวรัลแบบบังเอิญนะครับแต่มันเกิดจาก สอง สาเหตุดังต่อไปนี้ครับข้อที่ หนึ่ง คือกลยุทธ์ในการขาย และข้อที่ สอง คือระบบที่ทำให้ขายได้แบบยั่งยืนครับโค้ชบีจะขอเล่าให้ฟังแบบง่ายๆแบบนี้นะครับบน TikTok เนี่ยคนที่เขาขายได้จริงเขาไม่ได้ทำคลิปแบบเก่งสุด หรือเขาไม่ได้พูดเก่งที่สุดนะครับแต่เขาเป็นคนที่เข้าใจลูกค้า แล้วรู้ว่าจะวางระบบการขายยังไงให้ TikTok กลายเป็นเครื่องจักรที่ทำยอดให้เขาได้ทุกๆวันครับในเคสนี้นะครับยอดขาย เก้าจุดสอง ล้านใน สามสิบ วัน มันเกิดจากการวางระบบไว้ชัดเจนมากว่าจะลงคลิปวันไหนบ้างครับคลิปจะพูดเข้าถึงกลุ่มลูกค้าแบบไหนนะครับสินค้าแบบไหนป้ายยาสินค้าแบบไหนทำเงิน จะใช้ เอ ไอ ช่วยทำคอนเทนต์ลงคลิป TikTok ได้ยังไง ไม่ต้องมานั่งคิดเองปวดหัวทุกวันนะครับผมแล้วหลังบ้านรับออเดอร์แบบไหนไม่ให้หลุดออเดอร์ไม่ให้มั่วแล้วก็ไม่ให้เสียเวลาด้วยครับเพราะลำพังแค่คลิปอย่างเดียวไม่พอนะครับต้องมีทั้งระบบหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านให้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมผมสอนสิ่งเหล่านี้นะครับไว้ในคอร์ส The Power of TikTok นะครับซึ่งไม่ใช่สอนแค่วิธีการโพสต์ลงบน TikTok เท่านั้นนะครับแต่โค้ชบีจะพาคุณจับมือทำตั้งแต่ศูนย์นะครับตั้งแต่เปิดร้านค้านะครับติดตะกร้านะครับยิง ad บน TikTok นะครับไลฟ์สดบน TikTok นะครับผมซึ่งการไลฟ์สดบน TikTok ถือเป็นการปิดการขายที่ดีที่สุดเลย โดยที่คุณเสียเงินน้อยที่สุดด้วยครับผมและรวมไปทั้งการทำ Affiliate เปิดรับนายหน้าให้คนอื่นมาช่วยเอาสินค้าของเรานั้นเนี่ยไปขายต่อด้วยนะครับผมก็มีสอนอยู่ในคอร์สคอร์สนี้ รวมไปถึงการสร้างทีมการใช้ เอ ไอ ในการทำคลิปให้ขายได้แล้วก็ขายจริงครับผมโค้ชบีมีลูกศิษย์หลายคนนะครับที่เริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะครับผมจนกระทั่งนะครับผ่านไปไม่นานนะครับเริ่มมีตัวตนบน TikTok นะครับเริ่มมียอดขายบน TikTok นะครับวันละเป็นหลายหลายหมื่นก็มีมาแล้วนะครับผมนี่แหละครับ TikTok มันทำได้ขนาดนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าวันนี้คุณยังขายออนไลน์อยู่แต่ยอดไม่ไปถึงไหนสักที หรืออยากเริ่มต้นขายของบน TikTok แบบไม่ต้องหลงทางนะครับโค้ชบีอยากให้คุณมาเรียนรู้ในคอร์สคอร์สนี้ครับมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณภายในหนึ่งวันนะครับแต่โค้ชบีเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีขายของบน TikTok คุณไปตลอดชีวิตครับถ้าคุณสนใจนะครับผมทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์ส The Power of TikTok สำหรับเจ้าของร้านและผู้ประกอบการโดยตรงได้เลย โดยในคอร์สคอร์สนี้นะครับโค้ชบีจะสอนทั้งหมด สอง วันนะครับผมเป็นคอร์ส สอง วันจบนะครับจับมือทำตามไปพร้อมๆกันนะครับและจะสอนครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด หก เรื่องบน TikTok นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Marketing นะครับการทำการตลาดบน TikTok ยังไงให้ปัง TikTok Seller ครับการตั้งร้านค้าบน TikTok การจัดสินค้า การลงสินค้า การตั้งราคาแบบมืออาชีพนะครับผม และเรื่องที่สามนะครับ TikTok Ad หรือการยิง Ad TikTok ยังไงให้ตรงจุดให้คุ้มค่าไม่เปลืองงบประมาณและกลยุทธ์การยิง ad ต่างๆบน TikTok ครับ และเรื่องที่สี่นะครับ TikTok Live ครับ ทุกเทคนิคไลฟ์สดบน TikTok ยังไงให้ปิดการขายได้บนไลฟ์นะครับ การปิดการขายที่ดีที่สุดและถูกที่สุดของโลกออนไลน์ก็คือการไลฟ์สดบน TikTok นี่แหละครับ และเรื่องที่ห้านะครับ TikTokAffiliate ครับ สอนให้คุณเปิดรับนายหน้า TikTok หาคนอื่นมาช่วยเอาสินค้าของคุณนั้นเนี่ยไปขายต่อโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขายเองไปคนเดียวตลอดชีวิตครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ สอนการใช้ เอ ไอ ในการทำ TikTok ให้คุณไม่จำเป็นต้องคิดคอนเทนต์เอง สร้างคอนเทนต์เองนะครับ แต่คุณสามารถมีคอนเทนต์ใหม่ๆ จากการที่ให้ เอ ไอ ช่วยคิด และที่สำคัญตรงกับจุดประสงค์มุ่งหมายของช่องคุณ ตรงกับกลุ่มลูกค้าคุณตรงๆเลยทีเดียว เพราะทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการที่ เอ ไอ ช่วยคิดแทนให้คุณแล้วครับ ถ้าคุณสนใจคอร์ส The Power of TikTok สำหรับผู้ประกอบการสำหรับเจ้าของสินค้าโดยตรงนะครับ ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับ จิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์